สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Economy Happy Classroom ห้องเรียนเศรษฐศาสตร์ของคุณหญิงค่ะ วันนี้เราก็มาพูดถึงในเรื่องของเศรษฐศาสตร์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 ที่ว่าด้วย ปัญหาเศรษฐกิจในชุมชนและเสนอแนวทางการแก้ไขนะคะ ในหัวข้อวันนี้เราต้องรู้ก่อนนะว่าปัญหาคืออะไรนะคะ หลังจากที่พวกเรานะคะได้เทสความรู้ตัวเอง เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยตอบกันว่าเศรษฐกิจในชุมชนของทุกคนนะคะมีปัญหาเศรษฐกิจอะไรบ้าง อ่ะติ๊กตักติ๊กตักให้ดูโอ้โห แสดงว่าเราทำการบ้านมาดีนะดิ <laughs> โอเคค่ะ เยี่ยมมากนะคะ ปัญหาเศรษฐกิจของชุมชน แต่ละชุมชนก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกัน ก่อนอื่นค่ะ เราต้องมาเข้าใจคำว่าเศรษฐกิจชุมชนก่อน เศรษฐกิจในชุมชนนะคะ ก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ ที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของการผลิต การบริโภค การจำหน่ายแจกจ่ายสินค้า ที่คนในชุมชนนะคะ ร่วมกันคิด ร่วมกันรับผลประโยชน์ และก็ร่วมกันเป็นเจ้าของ ภายใต้เงื่อนไขทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิศาสตร์ รวมถึงทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นปัญหาเศรษฐกิจในชุมชนนะคะ แล้วก็จะแบ่งชุมชนออกเป็นสองชุมชน ซึ่งจะเป็นชุมชนชนบทกับชุมชนเมืองนะคะ ปัญหาเศรษฐกิจของชุมชนทั้งสองชุมชนนั้น ต่างก็แตกต่างกัน และความแตกต่างนั้นก็มาจาก ภูมิหลังของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมประเพณีนะคะ ภูมิศาสตร์รวมถึงทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนหรือท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันเลยค่ะว่าปัญหาเศรษฐกิจในชุมชนชนบทมีอะไรบ้าง ปัญหาเศรษฐกิจในชุมชนชนบทนะคะ ปัญหาแรกนั่นก็คือปัญหาการขาดที่ดินทำกินเกิดจากปัญหาหนี้สินของเกษตรกร การเก็งกำไรปล่อยให้ที่ดินรกร้าง การกระจุกตัวของการถือครองที่ดิน รวมถึงการสูญเสียที่ดินที่เหมาะกับการทำการเกษตร ปัญหาชุมชนชนบทปัญหาที่สอง นั่นก็คือปัญหาความยากจน เราปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่ เกิดมาอย่างช้านานเนาะ แล้วมันเป็นปัญหาที่แก้ยากมาก ถือว่าเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากนะ เรามาดูกันค่ะว่าสาเหตุของปัญหานั้นเกิดจากอะไรได้บ้าง ค่าครองชีพที่สูงขึ้นแต่รายได้ลดลง พืชผลทางการเกษตรนะคะ ก็ตกตามนะคะ ทำให้เกิดการขาดทุนเกิดขึ้น รวมถึงการที่ขาดทักษะขาดความรู้ต่างๆในการที่ประกอบอาชีพอื่น เรามาดูปัญหาเศรษฐกิจในชุมชนปัญหาที่สามนะคะ ก็คือปัญหาการว่างงาน ซึ่งสาเหตุของปัญหาการว่างงานนั่นก็คือจำนวนประชากรนะคะ มีมากกว่าความต้องการแรงงาน จำนวนประชากรที่มากนั้นยังขาดในเรื่องของความรู้ความสามารถทักษะต่างๆ อาจจะเกิดการแบบเลือกงาน จบมาไม่ตรงกับสายงานที่ต้องการประกอบอาชีพ และการว่างงานในที่นี้ก็รวมถึงการว่างงานตามฤดูกาลของเกษตรกรด้วยนะคะ เกษตรกรก็คือเราไม่ได้ทำแบบเกษตรการเกษตรทั้งปี มันก็จะมีช่วงที่ฤดูกาลเนาะที่จะต้องมีการว่างงานตามฤดูกาลนั่นเอง ปัญหาเศรษฐกิจในชุมชนปัญหาที่สี่นั่นก็คือ ปัญหาระบบการคมนาคมขนส่งและสิ่งอำนวยความสะดวก เนื่องจากชนบทนะคะ มีเขาเรียกว่ามีพื้นที่ที่กระจายทั่วประเทศนะคะ การกระจายของชุมชนนี่แหละ มันต้องใช้ในเรื่องของงบประมาณที่มากนะคะ บวกกับนโยบายของรัฐนะคะ ที่จะมาช่วยในการพัฒนาปัญหาเศรษฐกิจในตรงนี้ อย่างที่เรานะคะ เห็นถึงความแตกต่างของพื้นที่ที่ขาดการเชื่อมโยง กระจายความเจริญ